ตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 36,400 บาทได้อยู่นะครับให้มองว่าทองคำเนี่ยยังปรับตัวขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิด สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 มีนาคม 2567 นะครับเวลาอัดคลิปวันที่เวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีนะครับวันนี้ก็มาเร็วนิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มาวางแผนการซื้อทองคำให้นะครับรวมถึงมาพูดคุยกันนะครับเรื่องของทองคำที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้านี้นะครับทั้งทองคำที่เป็นแบบ Gold Spot USD ต่อออนนะครับกับทองแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับถ้าเกิดคลิปดีๆครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับ โอเค มาดูทองคำกันดีกว่านะครับ ทองคำนะครับในช่วงของวันที่ 18 ถึง 20 มีนาคม 2567 นะครับก็ผมสรุปแบบนี้ก่อนนะเมื่อวันศุกร์นะครับทองคำเนี่ยนะครับมันได้มีการปรับตัวลงมานะครับมาอยู่ที่ราคาประมาณ 2,156 เหรียญนะครับ ใครฟังคลิปที่แล้วเนี่ยผมจะบอกแล้วว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับอยู่ที่ราคา 2,155 เหรียญจะเห็นได้ว่ามันมีการลงมาทดสอบเนี่ยนะครับ3ครั้งแล้วนะครับแล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งที่4นะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่ามันจะสามารถหลุดต่ำกว่า 2155 ลงมาได้ในครั้งที่ 4 หรือไม่อย่างไรนะครับค่าเงินบาทนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 35.90 บาทต่อดอลลาร์นะครับผมบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะอ่อนตัวอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนราคาทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา 36,600 จนถึง 36,700 บาทต่อบาททองนะครับ โอเค ผมก่อนจะไปฟังแผนการซื้อขายทองคำ Gold Spot นะครับในช่วงของวันที่ 18-20 มีนาคม 67 เนี่ยนะผมขอแทรกเรื่องของค่าเงินบาทนิดนึงก่อนละกันนะครับก็มีหลายคนนะครับที่อยากรู้ว่าค่าเงินบาทนะครับมีโอกาสจะอ่อนตัวไปได้อีกไหมนะครับ คืออย่างนี้ ถ้าค่าเงินบาทเนี่ยนะครับมีโอกาสอ่อนตัวได้ไหมผมบอกเลยว่าจากการคำนวณเนี่ยนะครับมันมีความเป็นไปได้ที่ค่าเงินบาทเนี่ยนะครับจะอ่อนกลับไปเนี่ยได้ถึงประมาณ 36.3 นะครับจนถึง 36.5 บาทต่อดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการแข็งค่านะครับคงแข็งค่าไม่น่าจะต่ำกว่า 35 บาทนะครับในอาทิตย์นี้นะน่าจะอยู่ประมาณสัก 35.3 จนถึง 35.4 นะครับแต่ผมให้น้ำหนักของค่าเงินบาทเนี่ยนะครับอ่อนตัวมากกว่าแข็งนะครับ โอเคอันนี้ผมพูดแทรกนะทีนี้เรามาดูภาพรวมของทองคำกันนะครับ ภาพรวมของทองคำในอาทิตย์นี้นะครับ ปัจจุบันนะครับทองคำนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะ เพียงเพราะว่ามันยังยืนเหนือ 2155 ได้อยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะพูดตรงนี้ไว้เลยว่า ถ้ามันยังยืนเหนือราคา 2155 ได้อยู่เนี่ย เรายังมองว่าทองคำเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ ทั้งขาขึ้นระยะกลางบวกยาวแล้วก็ยาวใหญ่นะครับ นั่นแปลว่าในอาทิตย์นี้ครับ นักลงทุนทองคำครับ จับตามองให้ดีเลยนะครับที่ 2,155 เหรียญ จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับ ถ้าเกิดมันหลุดลงมาได้จริงนะครับ ซึ่งนี่เป็นการทดสอบครั้งที่ 4 นะ ถ้าหลุดลงมาได้จริงนะครับ ทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับ แล้วก็มั่นใจด้วยว่าการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางในครั้งนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ เปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางไม่นานครับ เดี๋ยวมันจะกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นระยะไกลครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนที่มันลงมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันลงมาแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้มีการที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเทรนขาขึ้นระยะยาวยังคงนิ่งแล้วก็เสถียรนะครับ นั่นแปลว่าการย่อตัวลงของเทรนขาลงระยะกลางครั้งนี้ครับ เป็นการแค่ย่อตัวลงมาเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ มันหลุดลงต่ำกว่า 2,155 เหรียญได้ โอเค เทรนขาลงระยะกลางทำงานนะครับ น่าจะปรับตัวลงไปเนี่ยนะครับ ได้ประมาณ 2,128 จนถึง 2,130 เหรียญในกรอบแรกนะครับ แล้วก็ 2,110 เหรียญจนถึง 2,115 เหรียญเนี่ย อันนี้กรอบที่ 2 นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าถ้าจะลงมาจริงๆ น่าจะลงมาต่ำสุดได้แค่ประมาณนี้นะครับ ถามว่า แล้วจะลงต่ำกว่านี้ได้ไหมนะครับตอบเลยครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าผมยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวเป็นขาลงของเทรนขาลงระยะยาวนะครับ ฉะนั้นแล้วจึงตอบได้เลยว่า ลงต่ำกว่านี้นะครับ น่าจะยากนะครับ น่าจะลงมาได้ประมาณสักต่ำสุดนะที่ผมคำนวณเนี่ยประมาณสัก 2,110 จนถึง 2,115 เหรียญ แล้วน่าจะเด้ง rebound กลับตัวขึ้นไปนะครับ แต่สมมุตินะครับกลับกันนะ กลับกันว่า ถ้าทองคำเนี่ย มัน สามารถ rebound ขึ้นไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะหลุดต่ำกว่า 2155 ลงมาได้นะครับ แต่มันดัน rebound กลับตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ ไปยืนเหนือ 2,165 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้แหละจะเกิดแรงซื้อระลอก 2 นะครับ ทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ไปที่เป้าหมาย 2,181 จนถึง 2,185 เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ รอบนี้ครับทองคำนะครับ มีโอกาสจะขึ้นไปทำ new high นะครับที่ 2201 จนถึง 2205 นะครับ แล้วก็อีกกรอบนึงก็คือ 2215 จนถึง 2220 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในอาทิตย์นี้ครับ จับตามองที่ 2155 กับ 2165 ให้ดีนะครับ ถ้าทะลุ 2165 เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะครับ หลุดต่ำกว่า 2155 ครับ เปิดขาย sell ตามลงมาได้นะครับ แต่ว่าเมื่อลงมาเยอะๆแล้วตามกรอบก็ให้สามารถเปิดซื้อ buy สวนกลับขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเข้าซื้อและเข้าจุดเข้าขายรายย่อยกันบ้างนะครับสำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ หรือว่าติดดอยตอนนี้นะ ไม้แรกครับให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอครับที่ราคา 2161 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ 2165 จนถึง 2167 ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy นะครับที่ 2166 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ 2171 จนถึง 2173 ไม้ที่ 3 นะครับ ตั้งเปิดซื้อที่ราคา 2171 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ 2175 จนถึง 2177 ไม้ที่ 4 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy นะครับ ที่ราคา 2177 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2183 จนถึง 2185 แล้วก็มาที่ 5 ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy ที่ราคา 2183 นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 2189 จนถึง 2195 ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับ ที่ต้องการเก็งกำไรขาลงหรือว่าต้องการ ติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ไม้แรกครับให้ตั้งเปิดขาย sell นะครับ sell stop ที่ราคา 2155 นะครับ เป็นไม้แรกเลยนะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ 2148 จนถึง 2150 นะครับ ไม้ที่ 2 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 2148 หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ 2140 จนถึง 2142 ไม้ที่ 3 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 2142 หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ 2135 จนถึง 2137 ไม้ที่ 4 นะครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 2137 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ 2130 จนถึง 2132 แล้วก็มาที่ 5 ครับ ตั้งเปิดขาย sell ที่ 2132 นะครับ หลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ 2126 จนถึง 2128 นะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้นะครับสำหรับ Gold Spot นะครับ ก็ ผมอยากให้จับตามองอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับที่ 2155 ดีแล้วกันนะครับ หลุดลงไปได้ก็จะเป็นเทรนขาลงระยะกลางทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเด้ง rebound นะครับ ทะลุ 2165 ขึ้นไปได้นะครับ อันเนี้ยก็เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปได้เลยนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันจะขึ้นต่อนะครับ ไปที่ประมาณ 2175 จนถึง 2180 เนี่ยน่าจะฟันกำไรได้ไม่ยากนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมสรุปสั้นๆตรงนี้ ใครจะเล่นแบบไม้เดียวจบนะครับ ใครจะเล่นแบบไม้เดียวจบแล้วไม่เล่นแล้วนะครับ ก็คือตั้งเปิดขาย sell ที่ 2155 แล้วมาปิดกำไรที่ 2141 จนถึง 2145 โอเค คุณใส่ไม้ใหญ่เลยตู้มเดียว แต่ถ้าเกิดทองคำทะลุ 2165 ขึ้นไม่ได้คุณเปิดซื้อบายไม้ใหญ่ตู้มเดียวเหมือนกันนะครับ ไปปิดกำไรที่ 2175 จนถึง 2180 แล้วเลิกเล่นนะครับ เอาแค่แบบชัวร์ๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไปตามแผนนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ มาดูในส่วนของคนลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ก็ 6.5 นะครับ วันนี้ผมสรุปแบบง่ายมากนะครับสำหรับทองแท่ง 6.5 นะครับ ผมมีแค่ 2 หัวข้อเท่านั้นนะครับ แล้วมันจะครอบคลุมนะครับ ไปได้อีก 2-3 วันเลยนะครับ ภาพรวมของทองแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ บอกเลยว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นเต็มตัว ยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อาทิตย์นี้เรามีโอกาสจะได้เห็นทองคำแท่งในไทยครับ เกิด new high ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ new high ที่ราคา 36,850 จนถึง 36,900 บาทต่อบาททองนะครับ ทั้งนี้นะครับ ราคาทองคำครับ จะต้องยืนเหนือ 36,400 บาทให้ได้ตลอดทั้งอาทิตย์นะครับ ห้ามหย่อนขาลงมาเลยนะ ถ้ามันยืนเหนือ 36,400 บาทได้ตลอดทั้งอาทิตย์นะครับ เราจะได้เห็นราคา new high ใหม่ที่ 36850 จนถึง 36900 เลยนะครับ ฟุกจริงๆเนี่ยอาจจะเห็น 37,000 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับ ทองคำหลุดต่ำกว่า 36,400 บาทลงมาได้นะครับ ทองคำนะครับจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับ จะดับฝันคนที่รอราคาขึ้นเนี่ยชั่วคราวนะครับ เพราะถ้าหลุดต่ำกว่า 36,400 บาทลงมาได้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ ไปที่ประมาณกรอบ 36,100 จนถึง 36,200 บาทนะครับ นี่คือกรอบแรก แล้วก็กรอบที่ 2 ครับ จะได้ประมาณ 35,800 จนถึง 35,900 บาทต่อบาททองนะครับ นั่นแปลว่าครับ อาทิตย์นี้นะครับ คนลงทุนทองคำแบบ 96.5 อยู่เนี่ยนะครับ เล่นง่ายมากเลยนะครับ ใครอยากซื้อทองตอนนี้ซื้อเลยนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ 36,400 บาทได้อยู่นะครับ ให้มองว่าทองคำเนี่ยยังปรับตัวขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า 36,400 บาทลงมาได้นะครับ ก็แค่ชะลอการเข้าซื้อไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรอดักซื้อบาย หรือไปรอเก็บของเนี่ยที่ 36,200 36,000 ถ้วน แล้วก็ 35,900 บาทต่อบาททองนะครับ สามารถมารอดักซื้อตรง 3 ไม้นี้ได้นะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับทองแท่งนะนำไปปรับใช้ได้เลยครับ รับรองว่าเกิดขึ้นตามแผนนี้แน่นอนนะครับอ่ะจบแล้วนะครับ หวังว่า 15 นาทีนี้นะครับ คงมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจวันพุธครับ สวัสดีครับ